ตอนนี้โปรเจกต์พิเศษนะ Big C Super Girl เขาได้ผู้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายมาแล้วนะคะโอ้โห
ครับผม
คัดสรรกันอย่างยากแหละ เพราะทุกคนน่ารักหมดเลยแต่ผู้ชนะเนี่ยนะ
อืม
เขาจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ Big C คนใหม่ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานแสดงกับช่องวัน สามสิบเอ็ด กันด้วย นี่ดูบรรยากาศตอนน้องๆทำกิจกรรม
โอ้นี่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 หุย
เป็นไงเข้มข้นอยู่นะ
จริงจังนะ
ใช่ แล้วก็มีเงินรางวัลรวมกว่าล้านบาทด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้จ้ะรอบวันขอใช้วิธีทยอยเนาะ
จ้าจ้า
ทยอยพาน้องๆมานะคะ ให้แฟนๆ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้รู้จักกันทีละ ห้า คนก่อน
นึกว่ามาทีเดียวยี่สิบ
ไม่ไหวนะคะ
พี่รู้ว่าออฟอยากให้มาทั้ง
เดี๋ยว
เออ
ยี่สิบพี่เข้าใจ
เดี๋ยว
รู้ว่าเรียกร้อง
ออฟต้องใจเย็นๆ
รอก่อน
อะทยอยดีแล้ว
จ้า
ทยอยอ่ะห้าคนนี้นะคะ น้องสโร น้องชมพู น้องเดีย น้องหวานใจ และน้องแพนเค้กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะพี่ออฟ
ไม่ใช่จ้ะ
อ๋ออ๋อ
วันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีออฟอ่ะ
ดีครับไม่ต้องมีพิธีกรหญิงอีกคนก็ได้นะ
จริง
เอเดียยังไง
ครับ
อ่ะงั้นคุณถามเองอ่ะ
เรา
เอาเริ่มเริ่ม
สลับ
อ๋อ
เริ่มเริ่ม
ที่
โอเค อุ๊ย ไหน ๆ ก็เมื่อกี้มีคนชื่อเหมือนเดีย
จ้ะ
อ่ะ
เริ่มจากน้องเดียก่อนเลยเอ๊คนกลางนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเดียว่าที่เภสัชกร ตอนนี้เรียนปี สาม แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าการเรียนเภสัชอะคือมันต้องจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนื้อหามันต้องเข้มข้นมากๆหนูมีวิธีการจำที่ไม่เหมือนใครด้วยใช่ป่ะ
นี่นี่
ใช่หนูคือหนูเป็นคนที่แบบขี้ลืมมากๆค่ะหนูก็เลยแบบชอบจำเป็นนิทาน
หึ
อืม
ใช่
แล้วจำยังไงฮะ
ยังไงอะ
คือหนูแบบแต่งนิทานขึ้นมาแล้วก็แบบจำขึ้นมาในแบบของตัวเองค่ะ
เภสัช เออ
ยังไงลูกยังไงยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
อย่างเช่นเอ่อมีเด็กหญิงคนนึงชื่อน้องไม้ชอบกินแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกินแซลมอนปุ๊บท้องเสียยาแก้ท้องเสียคืออะไรเออเออชอบกินแซลมอนใช่ไหมคะแซลมอนคือมีเชื้อโรคเชื้อหนึ่งค่ะชื่อว่า Salmonella enterica ซึ่งยาแก้ท้องเสียเนี่ยก็คือโลเพอราไมด์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเอา
เออ
คอกับน้องไม
ชื่อ
ใช่
้
โอ้เฮ้ยไอเดียดีนะ
ค่ะ
โอ้ยเออจริงเก่งนะ
เออเออ
อันนี้คือเป็นวิธีการจำ
ใช่ค่ะตอนนี้มีนิทานประมาณพันกว่าเรื่องแล้วค่ะ
<laughs> สรุปคือลืมเรื่องนิทาน
ยาแต่ละตัวนะเนาะก็มีทุกเรื่อง
ใช่
เออ
เออเอออ่ะเก่งเป็นวิธีการจำอีกหนึ่งคนเหมือนกันว่าที่คุณหมอค่ะ น้องแพนเค้กนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่คณะแพทย์ศิริราช
ใช่ค่ะ
คนนี้เอาจริงเพื่อนงงนะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเรียนดีกิจกรรมเด่นเห็นไหมมาประกวดก็เข้ารอบอีกจ้า
เออ
คือเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างไปแบบดีไปหมดเลย แถมที่สำคัญพูดภาษาเกาหลีได้ด้วยจ้ะ
อ้าว
ใช่ค่ะ
เออทำไมหนูถึงเริ่มเรียนภาษาเกาหลีอ่ะ
คือพอดีช่วงมัธยมปลายค่ะ หนูเริ่มดูซีรีส์เกาหลีตามคุณแม่ค่ะ แล้วก็แบบว่าติดตามวง K-pop ค่ะ ก็เลยแบบเออเราอยากจะพูดภาษาเกาหลีให้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยไปโรงเรียนมาค่ะ
อ๋อพี่ขอ
อ๋อ
sample สักประโยคได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูจะลองพูดแบบว่าแนะนำตัวเองนะคะ
อ่าอ่า
โอเคค่ะ
ค่ะ
มา 안녕하세요 รอบวันแพนบุนด저는 Big C SUPER GIRL แพนเค้กคืออิมนิดา
แปลด้วยลูก
เอ้ยแปลแปลแปล
ค่ะก็
<laughs>
สวัสดีค่ะ แฟนๆรอบวันทุกคน แพนเค้กนะคะ Big C Super Girl ค่ะ
อ่า
เอ้ โอ้เก่งมากเก่งมากอะคนต่อไปสโรกันบ้าง
เนาะ
ค่ะ
นี่ สโรนี่ออกแนวแบบเป็นสาวเท่เพราะอะไรรู้ไหม เรียนเออโหเท่เออเท่จริง
เท่จากการเรียนใช่ไหม
เขาเรียน วิศวะคอม
อ่าแต่ลุคเขา
เออ
สาววิทวะ
เออ
ใช่สาววิทย์วะนะจ๊ะแต่เขาบอกความสามารถพิเศษหนูก็เท่เหมือนที่หนูเรียนเลยค่ะพี่
อืม
เหรอจ๊ะคือ
เอออะไรลูก
พี่คาดไม่ถึงแน่นอน
อะไรจ๊ะ
คืออะไรฮะ
หนูดัดนิ้วโป้งถึงข้อมือได้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะหนูไม่ได้เรียนนาฏศิลป์ใช่ไหม
ไม่ได้เรียน
หนูเป็นสาววิทย์วะจริงเห
เดี๋ยวนะ
ไม่
รอ เฮ้ยยังไงอะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าแบบจริงๆร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้แต่ว่าพอบอกอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบฮึทำได้ยังไง
เออเออ
มันไม่ว้าวใช่ไหม มันหมายถึงร้องเพลงเต้นมันไม่ว้าวไง
อัน ว่า
อันเนี้ยว้าวสุด
ใช่
เออ
ใช่
อันไหนพี่ขอดูเลยได้ไหมว่าหนูทำยังไง
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วสะบัดแล้ว
ได้ต้องวอร์มต้องวอร์ม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 ว้าย
ทำได้ไหมคะ
ใครจะไปทำได้ลูกเอาจริง เฮ้ยคุณเฮ้ยคุณ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
ไม่ เขาไปข้างหน้าเขาไปข้าง
อ๋อมันต้องมาตรงนี้มัน
ดี
อ๋อมันต้องอีกทาง
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้
โอ
อ๋อ
นี่อ่ะคุณเอาข้อมือมานี่ไงได้
้ไม่ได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 
อ่าได้ละ
เห็นไหม้เออนี่ได้ละ
ผมก็ทำได้อย่างเงี้ย
แต่ของพี่น้องไม่ได้ได้สองข้างเลยป่ะคะ
อุ๊ยข้างนี้ยังไม่ค่อยได้ทำ
เฮ้ยเฮ้ยก๊อกก๊อก
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ข้างนี้ได้
เดี๋ยวนะแพนเค้กพร้อมนะแพนเค้กนักศึกษาแพทย์ของเราพร้อมพร้อมดูแลนะคะ
เออ และจ่ายยาได้เลยไหม
แล้วจ่ายยา
เรามีทั้งเภสัชทั้งแพทย์พร้อมช่วยนะ
เออนะทำไมหนูถึงเริ่มต้นที่จะแบบทำอย่าง
เออ
เออนั่นสิ
เงี้ยลูกเพราะอะไรมันเกิดจากอะไร
จริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเหมือนตอนเหมือนตอนมัธยมเนี่ยเล่นเกมบ่อยแล้วมันมีใน position เนี่ยที่มันต้องขยับนิ้วโป้งบ่อยๆแล้วรู้สึกมัน
อ๋อ
มันเกร็งก็เลยแบบโอ๊ยเมื่อยจังเลยพอเมื่อยไปเมื่อยมามาถึงตรงนี้แล้ว
วอร์มนิ้วจากการเล่นเกมแล้ว
ใช่
อ๋อ
กายภาพเหรอลูก
เออกายภาพจนสุดเลย
เออแต่อันนี้เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
ใช
เออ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 
นี่ความสามารถ่เฉพาะนะลูกนะ
ใช่ใช่
ครับครับ
เออ
นะคะเอามาที่หวานใจกันบ้างนะคะหวานใจก็ไม่ยอมเพราะว่าหวานใจก็มีความสามารถพิเศษที่อยากจะโชว์เหมือนกันหวานใจโชว์อะไรคะวันนี้
เออไอเรามันก็จะนึกว่าเป็นความสามารถพิเศษได้ไหมล่ะเนี่ย
เออยังไงล่ะ
ทำไมฮะ
อ่ะก็คือเรา ทำจมูกปุ๊บปิ๊บได้
ฮะ
ฮะ
ทำจมูกปุ๊บปิ๊บได้
คืออะไรอะคะ
อ่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยว
ยังไง
อ่ะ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 
โชว์ นี่นะคะทุกคนจ้องไว้นะคะ จับไปที่จมูกดิฉันนะคะแล้วก็ เฮ้ยมันชอบออกมาเองอ่ะมันชอบออกมาเองตอนแบบเราขำอย่างเงี้ยอ่ะ
เพราะ
มันจะออกตอนไหน
ตอนเราขำ
ต้องแบบเขินหรือยังไงหนูบังคับหรือยังไง
ยังไงอะไม่เห็นอะคุณเห็นเหรอ
เออ
พี่แจ๊คเห็นเหรอยังไงอะ
ก็เมื่อกี้ไงมัน
จมูกปุ๊บปิ๊บ
เห็นยากเห็นไหมดู
อ๋อรูจมูกนี่มันแบบ
อ๋อ ปุ๊บปิ๊บ
เออ มันปุ๊บปิ๊บ
หนูเป็นคนสวยนะลูกหนูไม่ควรจะเป็นคนตลกด้วย
จริงๆจริงๆไม่เชื่อเพื่อนอะชอบบอกว่าแบบเธอสวยนะเธอไม่พูดอะ หนูก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบงั้นเราไม่พูดดีกว่า
ก็เลยขยับจมูกแทน
ให้จมูก
เราขยับจมูกแทนการพูดของเราไปเลยดีกว่าไหม
เออหนูหนูกับน้องสโลไปอยู่ด้วยกันเลยฮะ
มามามาเบบี
จริง
เออน่ารักอะสาวๆเออ
ทำใจ เอออีกคนหนึ่ง
ครับ
จ้า
คนนี้นะคะเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันแต่รักอาหารไทยมากขนาดตอนที่ไปเรียนต่อที่อเมริกาหนูถึงขั้นแบบต้องเอาอาหารไทยไปโรงเรียนด้วยอ่ะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเอาไปค่ะ เพราะว่าจะได้เหมือนรสมือบ้านเลยแบบว่าเหมือนแบบเมืองไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อื ม
มาพกเมนูไหนไปอ่ะปกติแล้วอ่ะ
เออ
โอ้โห พกผัดไทยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจั๊บ
ฮะ ฮะ
อะไรอย่างนี้เลยค่ะ
หรอ
ซื้อได้ที่ Big C ราชดำรินะคะ
เอ้
เฮ้ย โอ้โ
ย
นี่เขาทำหน้าที่แล้วนะเขาทำหน้าที่แล้ว
ห เฮ้ย
เออ
นะ
โอ
เริ่มเลยอ๋อเนี่ย
้
เออ
อุ้ยนี่ไงบรรยากาศก็คือแบบใส่ปิ่นโตใส่กล่องอะไรอย่างนี้ไป
อ่า แล้วเราเราทำกับข้าวทำอาหารไทยได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
อ่า นี่นี่
ได้บ้าง
<laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
บ้างแล้วได้บ้าง
เอออุ้ยเออคือแบบดีเนาะคือรักในอาหารไทยเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราชอบอาหารไทยอ่ะเราอาจจะไม่ถูกปากถ้าเกิดเราทานแบบเนาะ
แต่ว่าหนูแบบ present ด้วยแบบวันนั้นมี International Days ที่ school ค่ะ แล้วก็ไป
ครับ
present ประเทศไทยแบบไปสอนพูดภาษาไทย แล้วก็พูดชื่อกรุงเทพมหานครเวอร์ชันเต็ม
อ๋
อ๋อ
ใช่
ฝรั่งงงไหมฮะ
อ
ก็งงแล้วก็เขาก็แบบ โอ้ really แบบไม่หลอกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่หลอก
อ่า
เออให้ชิมผัดไทยซะเลยนะคะเอออ่ะน้องๆน่ารักกันมากๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะฝากแฟนๆฝากคุณผู้ชมอ่ะส่งใจช่วยเชียร์กันเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ทั้ง
อ่า ครับครับ
ยี่สิบ คนเลยนะเขาอ่ะกำลังจะมีแคมเปญ We Are Fresh นะคะซึ่งเป็นแคมเปญที่ทำให้แฟนๆได้เห็นความสวยความ fresh ความสดใสแล้วก็เอกลักษณ์ด้วย
อืม
จ้ะ
แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ที่แบบไม่เหมือนกันนี่ที่เขาไปทำมานะคะคุณผู้ชมคือสดใสจริงนะคะติดตามได้ทาง
อ๋อนี่นี่ ครับ
Instagram แล้วก็ TikTok นะคะของ Big C Super Girl นั่นเองส่วนผู้ชนะต้องมารอลุ้นกัน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะว่าสี่สาวคนไหนมีสี่สาวนะ
สี่คนนะอืม
สี่สี่คนสี่สาวคนไหนจะได้เป็น Big C Super Girl ตัวจริงนะคะที่จะได้ทั้งเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เล่นละครกับช่องวันด้วย
ว้าวไม่มีใครมาอ่านข่าวใช่ไหมฮะ
นี่ แล้ว
ไม่มีใครมาแย่งพี่กับพี่แจ็คนะ
ไม่มีนะ ไม่น่ามีเนาะเออ
ไม่มีเนาะพิธีกรอย่างนี้เนาะเป็นในส่วนของการย้ำนะคะว่าเป็นการเล่นละคร
ไม่มีเนาะ เออ ใช
นะคะเออแต่พวกเราพวกเรารอต้อนรับน้องๆอยู่นะ
่ เออเล่นละคร ได
เออใช่
ในฐานะ
้
ใช่
แบบพวกเราอยู่ช่องวันเนาะ
ใช่แล้วค่ะเอา
ใช่
เออ
วันนี้ขอบคุณด้วยพามาแนะนำตัวนะคะห้าคนก่อนห้าสาวจาก
ครับ
Big C Super Girl ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะค่ะ
ขอบคุณครับ